สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
กลับมาช่วงนี้นะคะ เราไปเช็ครายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลจากการเล่นเกมทายอายุดารากับเรากันก่อนค่ะ
เฉลยคำถามกิจกรรม How Young Are You จอยชนทิชาอายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้โชคดีตอบคำถามถูกต้องเป็นคนแรกได้แก่ โดยผู้โชคดีจะได้รับ gift voucher มูลค่า สองพัน บาท พร้อมผลิตภัณฑ์จากสกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมไปดื่มกันฟรีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมทุกวัน เพื่อเติมความสดใสอ่อนกว่าวัยทั้งภายในและภายนอก
มาย้อนอดีตกันนะคะ กับช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เคยมีข่าวเซอร์ไพรส์แฟนคลับหนุ่มโตโน่มาแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าข่าวอะไรย้อนเวลาไปดูกันค่ะ
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วโตโน่ภาคินออกมายืดอกแมนๆยอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบนางเอกตัวจี๊ดแตงโมภัทรธิดา โดยการสืบหาเบอร์โทรฝ่ายหญิงด้วยตัวเอง พร้อมเผยว่าชอบแตงโมเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาน่ารัก ซึ่งในที่สุดทั้งคู่ก็จูงมือเข้าพิธีหมั้นแบบไม่แคร์คำวิพากษ์วิจารณ์ทำให้โตโน่ถูกตั้งฉายาว่าเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าเมียไปค่ะ และในวันนี้เมื่อปีก่อนเช่นกัน ภาพยนตร์แอคชั่น World War Z จากนิยายอันโด่งดังของแม็กซ์บรูคถูกนำมาสร้างเป็นอภิมหาภาพยนตร์แอคชั่น thriller สุดตื่นเต้น นำแสดงโดยแบรด พิตต์ ดีดี้ การ์เนอร์ และเจเรมี่ ไครเนอร์ ซึ่งสามารถทำรายได้ในเมืองไทยไปกว่าร้อยล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะว่าสาวลาล่าอาร์สยามเนี่ยเขามีแฟนเป็นถึงนักบอลซุปตาเลยนะ แต่ว่าจะเป็นใครแล้วหล่อขั้นเทพแค่ไหน มาดามสู่ของเราก็ไปล้วงคำตอบมาได้ละค่ะ
แม่แดมก็เพิ่งรู้ว่าสาวอารมณ์ดี ลาล่าอาร์สยามน่ะเขามีหนุ่มมาคอยดูแลหัวใจซะละแถมยังเป็นคนดังระดับโลกที่ตอนนี้ปฏิบัติภารกิจรับใช้ชาติอยู่ที่บราซิล ในการแข่งขันฟุตบอลโลกอีกต่างหากอ่ะๆอย่าหาว่ามาดามขี้ตูนนะ เพราะสาวลาล่าเขายืนยันจากปากตัวเองว่า เรื่องเนี้ยจริงล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โรนัลโดกับเมสซี่ นักเตะแข้งทอง
เขารู้ไหม
แล้วคบกันแบบเงียบๆอืม
แล้วเขารู้ไหมฝั่งนู้น อ๋อฝั่งนู้นก็ไม่รู้
ใหญ่ใหญ่มากอะไรใหญ่
ขนาดหน้าแข้ง ขนาดหน้าแข้งยังเป็นเงินเป็นทองที่ใหญ่ก็คือหน้าแข้งนี่แหละค่ะ
หน้าแข้งใหญ่มากและแข็ง
เออ หน้าแข้งแข็งค่ะเพราะมันมีกระดูก
โอ้ย มาดามละใจหายหมด วันหลังจะพูดอะไรก็พูดให้เต็มๆทั้งประโยคหน่อย ส่วนเรื่องเป็นแฟนโรนัลโดอ่ะ ถือว่ามาดามไม่ได้ยินก็แล้วกันนะจ๊ะ อารมณ์เสีย
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ พบกับ Nine Entertain Weekend ค่ะ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ คืนนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กฎขององค์การอนามัยโลกเขาต้องล้มกระดานเลยนะ จากการวิจัยระดับโลกของท่านนี้
ผมเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังแจ๋วยังรักษาได้
พี่กลัววันหนึ่งเนี่ยนะส่องกระจกใครอะมามอง